ท่านรองคะวันนี้ในเรื่องของครม.มีการกำชับในเรื่องการรับมือพายุโนรูยังไงบ้างคะ
อ๋อเราเตรียมเราทางสทนชเขาเตรียมตั้งศูนย์ไว้ทั้งหมดแล้วนะเตรียมรับมือทั่วประเทศแล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับแล้วเขาแล้วในเรื่องของการเยียวยาก็เตรียมแล้วมหาดไทยก็เตรียมการแล้ว นะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ต่างได้เตรียมการแล้ว รับมือเรื่องโนรูเนี่ยนะ
เห็นว่าพรุ่งนี้มท.1จะลงพื้นที่อุบลไปดูศูนย์ส่วนหน้าที่จะรับ
ผมไม่รู้ก็ต้องไปถามมท.1นะครับ
เห็นว่าท่านเป็นคนสั่งการใช่ไหมคะ
ก็ให้ไปให้มท.1เขาต้องไปดูอยู่แล้วล่ะนะครับ
ท่านคะเอเปกเนี่ยท่านไบเดนไม่มานี่มันมีผลอะไรกับการ
โอ้ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ทราบอะครับ
ประเทศอื่น
ผมไม่ใช่ไบเดนนะผมไม่รู้ครับ
ม็อบที่มาข้างๆทำเนียบมันมีป้าย สนับสนุนท่านด้วยท่านเห็นไหม
ผมไม่เห็นนะผมไม่ดูอ่ะ
ว่ามีป้ายรักลุงป้อมด้วย
มันก็มีคนรักผมที่มีคนเกลียดผมธรรมดานะครับ มันมีทั้งรักทั้งเกลียดแหละครับ คุณก็มาคุณก็เกลียดก็เกลียดไปไม่ว่าอะไรแล้วครับ
แต่การปักหลักปิดถนนอย่างนี้มันจะสามารถทำได้นานแค่ไหนนะคะท่าน
ไหนครับ
ต้องเจรจาให้เคลียร์ถนนไหมคะเพราะว่าพรบการจราจร
ก็เดี๋ยว เขา ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ลองวันที่30ที่จะถึงนี้ที่จะมีม็อบมาค่ะ ต้องมีการเตรียมพร้อมรับ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
มีรายงานอะไรเข้ามาไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีรายงาน ทุกอย่างปกติดีครับ
มีการสอบถามพลเอกประยุทธ์ไหมคะมีการสอบถามพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์บ้างไหมคะ
ก็ อะไรนะครับ คุยทุกวันครับคุยทุกวัน
ตอนนี้ท่านกังวลเรื่องอะไรไหมคะ
ไม่กังวลไม่กังวลทุกเรื่อง
แล้ววันที่30นี้ท่านรองจะอยู่นั่งรอฟังผล
ไม่ต้องนางผมก็ทำงานผมปกติ
ศาลกับท่านนายกประยุทธ์ด้วยไหมคะ
ผมทำงานผมปกติท่านนายกท่านก็ทำงานท่านปกติ นะครับ
พลเอกประยุทธ์มีห่วงใยอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะ
พลเอกประยุทธ์มีห่วงใยอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือคุณก็ไปถามพลเอกประยุทธ์ดีกว่านะครับอย่ามาถามผม
เห็นท่านรองบอกว่าได้คุยกันทุกวันอย่างเงี้ยเผื่อเรื่องพายุฟ้าฝนมาไม่ได้ปรึกษากันเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ผมว่าไม่คุยเรื่องพวกนี้เลยไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเรื่องคุยกันเรื่องเอ้ยผมจะไปคุยอะไรกัน นะครับ
เผื่อแบบเรื่องบริหารราชการบ้านเมือง
ท่านรอง คะแปลว่าจากนี้ไปท่านก็จะ
อะไรนะ
การทำงานหลัง
เดินลงพื้นที่ต่างจังหวัด
ไม่มีอะไร
ท่านคะวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเข้าประชุม
30การทำงานของรัฐบาลก็ยังจะเดินหน้าต่อไปใช่ไหมคะ
อะไรนะ
หลัง30เมษากันยาเนี้ยค่ะที่ศาลจะชี้อะค่ะเราจะเดินหน้าต่อไปในการทำงานของรัฐบาลยังไงบ้างคะ
อ้าวก็เดินหน้าก็ทำมันมีไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ
ท่านรองคะ
ท่านคะวันนี้
ก็แล้วกัน
ถ้าวันที่ 3
เนี่ยท่านไปพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติใช่ไหมคะ
ใครครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์นะคะ
ท่านนายก
ก็มันไม่รู้จะออกมายังไงผมจะไปรู้เหรอนะครับ
เปล่าไม่ใช่ หมายถึงยังเข้าประชุมครม.ปกติใช่ไหมคะ
วันนี้ค่ะวันนี้
ก็ประชุมอยู่แล้วทุกวันเนี่ยทุกวันทุกครั้งที่ท่านน่ะท่านก็ประชุมอยู่แล้ว
วันนี้ conference มาปกติ
ท่านก็ประชุมอยู่ทุกครั้งนะครับ
ท่านคะ
ท่านประชุมออนไลน์ทุกครั้ง
ลึกๆแล้วท่านก็คิดว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี
ก็ผ่านไปด้วยดีทุกอย่างปกตินะ ไม่มีเรียกตั้งเลือกตั้งก็ปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่มีไปเอาที่ไหนมาว่าจะไป
ท่านรองคะ
แต่ว่าจากนี้ไปท่านรองก็จะเดินสายลงพื้นที่ปกติใช่ไหมคะในการ
ปกติทุกอย่างผม
จะแอบคิดถึงบรรยากาศในระหว่างที่ลงปฏิบัติหน้าที่รักษาการไหมคะ
คือทุกอย่างเนี่ยนะปกติทุกอย่างอยู่ที่พวกคุณนะครับอยู่ที่พวกคุณถามนะ
หลายคนก็มองว่าท่านรองเวลาลงพื้นที่ดูแข็งแรงดูปกติท่านรองมียาดีอะไรไหมคะ เขาก็อยาก
เอ๊ะมันจะมาถามอะไรผม
มีประเด็นอะไรที่พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แลนด์สไลด์ยังไง
เห็นว่าได้
ก็ชนะไปนิดหน่อย
300,000 กว่า
ก็มันธรรมดามาแบ่งคะแนนกันไป คะแนนไม่เป็นไรหรอกนะครับ
มันจะส่งผลถึงเลือกตั้งใหญ่ด้วยไหมคะท่าน
ผมจะไปรู้เหรอ ผมไม่รู้ผมว่าผมก็บอกว่าผมไม่รู้ โอ้
แล้วพรรคพลังประชารัฐจะมีการปรับกลยุทธ์อะไรไหมคะเพื่อเลือกตั้ง
ท่านรองคะท่านรองคะเห็นพรรคเพื่อไทยบอกว่าที่ท่านรองไปโปรยทานเนี่ยมันเหมือนเป็นการให้
โอ้ยไม่
ของอะไร
โปรยขนมโปรยขนมขนมเลยโปรยโยนประเพณีเขา ประเพณีเขารู้จักประเพณีไหม500 ปีแล้ว
ตรงนี้นะ
ดีใจ ดีใจเรื่องน่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ลุงเดี๋ยวนี้ไม่นุ่งยีนแล้ว
ไม่กังวลอะไรเนาะ ไม่กังวลอะไรเนาะคะ
ไม่
ร้องอุ้ยเสียงหลงเลย
ผัดกันถามแย่งกันถามแล้ว